อย่าหมัดไฟ หมัดไฟ อุ้ยต่อหน้ากูเลย ปับปับไอ้เท่เท่ซื้อทันทีเป้งโทษทีว่าเสียเยอะไหมจะคุ้มไหมเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้เลยอะต้องต้องถอนตัวก่อนหรือเปล่ากู reset ก่อนทีนึงอะอุ้ยเอามาแล้วเอาพอกู reset แล้วไม่ขึ้นมาสองอันเอาได้ละสามแล้วเฮ้ยอีกสองอันครับใกล้ได้ละอืมนิ่งนิ่งไอสัตว์นิ่งเฮ้ยนิ่งเลยว่ะโอ้ยไม่มาเฮ้ยกูว่ามันไม่ใช่ละเฮ้ยมันจะหมดแล้วเนี่ยไอ้แค่หมัดโง่ๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรพิเศษพิสงเลยแหละยังยังนิ่งอยู่โอ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอีกอันสุดท้ายอันสุดท้ายขอให้ได้จากเศษเถอะโอมพี่อยากเดี๋ยวกู reset ก่อนกู reset ก่อนรอบหนึ่งใกล้ได้แล้วใกล้ได้หมัดแล้ว อะฮะโอ้โหนิ่งนิ่งกิ๊บนิ่งกิ๊บเลยโอ้สุดยอดไปเลยกล้ากล้าพ่อเฮ้ยตลกหรือเปล่าเนี่ยเพชรจะหมดแล้วนะครับอ้อมาแล้วหมดเกือบหมดตูด โอ้ยเย็ดว้าวว้าวฟังก์ชันใหม่มือไฟ แล้วก็ challenge เราวันนี้ต้องต้องต่อยทั้งเกมหรือเปล่าเนี่ยว่าต้องเล่นต่อยทั้งเกมว่ะถึงจะอิน rank เลยเหรอเกรงว่าถ้า rank เนี่ยมันจะตึงเกินไปเอาเป็นว่าเราเล่นธรรมดาดีกว่า อ่ามึงหาเรื่องตายได้เวทอย่าหมัดไฟ หมัดไฟ เอ้ยต่อยไม่โดน หมัดไฟตายสองก็ยังว่าว่ะเฮ้ยมามามาแม่ มึงต่อยมันสิเออตายสองมาสิมึงมาสิมึงมาสิกูหมัดไฟนะหมัดไฟแผกฤทธิ์ทุกคนเอาว่ะหมัดไฟแผกฤทธิ์มาทุกคนมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า อุ๊ย กี่ทางวะเนี่ยไม่จะเล่นกูเนี่ยเก็บสองศพเก็บสองศพหมัดไฟเก็บสองศพว่ะจังหวะนี้เอาว่ะโหกระเป๋าแม่ง <laughs> กระเป๋าเหี้ยเนี่ยมีเครื่องร่อนด้วยเห็นไหมหนุ่ม มีคนมามีคนมามีคนมา เป้ง ทำได้ยังไงวะทำได้ยังไงเนี่ยคุณทำได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าไอ้หมัดมันก็อยู่หมัดแล้วเหรอวะเนี่ยกูโง่ใช้ปืนมาตลอดชีวิตนี่กูมีดีที่หมัดเหรอเนี่ยกูงงทุกคนหมัดไฟช่วยชีวิต ข้างหน้ามีหนึ่งตัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่ายากยากไอ้น้องยากบอกแค่นี้ยากเจ้าคนอย่างกูยากบอกเลยไปฝึกมาเพิ่มนะ ลงมามึงตาย เวนนะ นะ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  นะนะ คือจะเป็นงานมาเอาไว้ด้วยเออเป็นงานเป็นงานโอ้โหหลายตัวหลายตัวหลายตัวเฮ้ยมันโดนเปิดมันโดนเปิด อุ้ยต่อหน้ากูเลย กูจะต่อยมันอยู่แล้วเพื่อนมึงมีของอะไรมึงไอ้สัตว์เฮ้ยจะเก็บกระทะมาหาแม่มึงเหรอหรือใช้พลังหมัดไม่ได้ ยากยากไอ้น้องยากยากนิดหนึ่งยากนิดหนึ่งจะฆ่าจะฆ่านักมวยอะยากนิดหนึ่งรู้จักไอ้ดอไฟไหมไอ้ดอไฟอะกูเนี่ยไปต่อยมากับมือไอ้นี่ใส่ไม่รู้จริงไอ้เวนี่ต้องตายต้องตายด้วยน้ำมือของกู อ้าว วิ่งดิวิ่ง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  เอาดิมาดิมาดิมาดิหมัดไฟหมัดไฟหมัดไฟ ตายหาตามึงฮาวดีนักฮาวดีนักเฮ้อธรรมดาน้องพี่นักมวยเก่า อะไรอะไรอะไรนักมวยสายตาดีครับแฟดมันทำอะไรนักมวยไม่ได้เองไม่รู้เลยเหรอว่าข้านั้นเป็นนักมวยเก่านะเองไม่เห็นไฟในมือข้าเลยเหรอฮะห้าคิวแล้วนะเองจะเป็นศพที่หกหรือเปล่า มาดิมาดิมาดิตายหนึ่งตายหนึ่ง ต่อยแรงเจ็บกระสุนต่อยแรงเจ็บกระสุนลุ้นลุ้นส่วนมันยากกว่าการใช้ปืนวะเนี่ย มันกลัวนักมวยมันกลัวนักมวยมันกลัวนักมวยมีคนกลัวนักมวยทุกคนมีคนกลัวนักมวย <laughs> มาดิบัดไฟโลกันมาดิมาดิ เป็นไงวะ เอาไอ้โง่ตายเดี๋ยวมันต้องมีคนมาเก็บของมึงเชื่อกูไหมต้องมีคนมาเก็บของแล้วตอนไม่เก็บของกูจะย่องไป เป้ง กูทำได้ยังไงวะกูเล่นแบบนี้ได้ไงเนี่ยกูงงกับตัวเองจริงเลยแม่งกูทำอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยมึงดูดิมันต้องมันต้องเป็นแบบเทพแค่ไหนอะครับอยู่ถ้าที่หนึ่งนี่กูจะหาให้นะเนี่ยบัตรต่อยที่หนึ่งเนี่ยฮะไอเวนให้กูเล่นแบบนี้แล้วที่หนึ่งไม่ได้นะเนี่ยกูไม่คาดคิดว่ากูจะทำได้เลยตอนแรกกูจะมาขำๆนะไอ้สัตว์ทำได้เฉยเลย งงไปหมดละหมดว่ะพีคหมดว่ะโดนกูต่อยตายว่ะนะบันเทิงกูละดูตอนต่อยดิตอนต่อยมันก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับแค่มีไฟขึ้นมานะแค่มีเอฟเฟกต์ให้มันสวยขึ้นครับแต่แอนิเมชันการต่อยก็เหมือนเดิมนะครับนึ่งๆเหรอเฮ้ยว้าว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 แบบว้าวได้ด้วยว้าถ้าผมมี ice wall เยอะผมไม่กลัวเลยเพราะว่าท้ายวงมันต้องเล่นที่โล่งๆเยอะไงผมต้องมี ice wall เยอะๆกว่านี้ยาทิ้งก่อนนะตัวสุดท้ายต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ครับหมัดทางเกมที่หนึ่งด้วยโอเควงอ่านเรียบร้อย เอารถชนผิดไหมเนี่ย เฮ้ยเจอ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 ประเด็นเจอประเด็นกูเจอประเด็นกูเจอประเด็นเจอประเด็นว่ะกูเจอประเด็นว่ะทุกคนกูเจอประเด็นกูเจอประเด็นเฮ้ยแมวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมายุ่งกับกูตอนนี้ไปไกลก่อนใจกูเต้นใจกูมันสั่นใจกูมันสั่นคลอน ความ อู้ไม่ยิงโคตรคมเลยอ่ะอ่ามาสิมึงวิ่งขึ้นมา ไอ้เวทไอ้วิ่งขึ้นมาสิ จะหนีมันยังไงนะทุกคน มันวิ่งมาแล้วอุ้ยมันจิบปืนอะไรไม่รู้ ประจ้า จุกจุกลงกระสุนลงกระสุนลงกระสุนดิจิตอลว่ะ เหมือนมึงเก่งอะ เท่มากครับพี่ส่งเวทเนาะ แพ้ทุกคน ไม่ไหววะ ระยะไกลมันเล่นยากครับมันต้องมันต้องเล่นตามบ้านตามอะไรต่อยตามบ้านได้อยู่แต่ระยะอย่างนี้มันสู้ยากจริงครับมันแบบ มันโล่งไงนะผมบอกอะต้องมีไอ้วอยเยอะไม่โล่งไป เมื่อกี้กูไม่หยุดเลย สังเวชแปลว่าอะไร สังเวชแปลว่าอะไรวะไม่รู้ว่ะ
Perfect.